ลองพูดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะครับผมตอนนี้ดูอยู่แน่นอนครับ Admire เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะบอกว่ามีรถเข้ามาพร้อมกันทั้งหมดกี่คันครับพี่หนุ่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาพร้อมกันหมดทั้งหมดเลยวันนี้ค่ะ
ใช่แต่อันนี้เป็นคันแรกที่เราเอามาโชว์กันก่อน
ใช่ วันนี้เราไลฟ์คันนี้ก่อน วันนี้เข้ามาทั้งหมด3คัน
ครับผม วันนี้เราเอาที่เห็นอยู่นี่คือ Mazda CX3 สีดำดุๆไปเลยคันนี้
ดุแต่สวยนะคะเนี่ย
สวยมากสวยมาก
ค่ะ
มาสวัสดีทุกคนหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ที่ชมไลฟ์ของแอดมาอยู่นะครับผมเดี๋ยวก็ที่หยีตาไม่ใช่แล้วนะสู้แสงไม่ได้
<laughs> ค่ะ <laughs> สู้แสงไม่ได้
ใช่
อยู่กับแสงมานานละ ค่ะ
วันนี้เช่นเคยครับอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกไว้ Mazda CX3 ปี 2017
ค่ะ ใช่ค่ะ 2.0 S
ครับผมเป็นเครื่องเบนซินนะเป็นเครื่องเบนซิน
นะคะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่พี่หนุ่ย
เอาเปิดเลยเหรอ
เปิดเลยเราให้ดูก่อนเลย
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่พูดเลยวันนี้เราโชว์ราคากันก่อนเลยครับว่า
ไม่พูดแล้วใช่ไหม โชว์ราคาเลยใช่ไหม ราคานี้นะคะ
ครับ
จากราคา อันเนี้ย เลขไมล์ยังไม่บอก แต่บอกราคาไปก่อน
ไม่ ได้ โอเค
569,000 เห็นป้ายตรงนี้ไหมคะ ประหยัด อะไรนะ เขาเขียนว่าประหยัดไปเกือบ
<laughs>
50%
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้คือจากป้ายแดงเนี่ย ราคา 900,000 กว่าเลย
ใช่
นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือประหยัดไปเลยจริงๆค่ะ เกือบ 50% จริงๆ จาก 500,000 ใช่
ขาย 569,000 บาท
ใช่ ใช่
ราคานี้มีอะไรบ้างและสภาพเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเราเอาด้านหน้ากันก่อนเลยนะเอาด้านหน้าก่อนเป็นไงครับพี่หนุ่ยครับ
ด้านหน้าก่อน เดี๋ยวตากล้อง ได้ไหมคะ โอเค
สภาพด้านหน้าอาจจะบอกก่อนว่ารถเพิ่งมา
จริงๆอ่ะก็คือล้างแล้วก็เอามาเลยค่ะ
แล้ว ใช่แล้วเราก็ถอยเอามาให้ดูเลย
เอามาจอดให้แล้วก็ใช่แล้วก็เราไลฟ์ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง่
อือฮึ ใช
ค่ะ
คืออันเนี้ยเรายังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยให้
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เราแบบเราลงปุ๊บ เช็ดปั๊บถอยมาปุ๊บไลฟ์ให้ดูเลยปั๊บ
อ่า ได้ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ภายในเราก็โอเคนะรถสภาพ
ใช่
ยังปิ๊งอยู่ข้างในยังใสอยู่
ใช่
ยังใสอยู่
<laughs> ข้างในยังใสอยู่
<laughs> ใสปิ๊งอยู่
โอเค
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนครับด้านหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่า
ค่ะ
ไม่มีรอยกระเทาะหรือว่ามีก็มีน้อยอ่ะมีก็มีน้อย
ใช่มันก็เป็นรอยขีดข่วนนิดนิดนิดอะค่ะนิดนิดนะคะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่ได้มีรอยชนหนักไม่มีอะไรนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ตามสภาพที่เราเห็น
เดี๋ยวดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูก่อนดีกว่า
แล้วก็ช่างก็ดูแล้ว ได้ค่ะ ขอแรงน้องเกมก่อน ขอแรงน้องเกมเปิดด้วย
Mazda นี่เขาขึ้นชื่อเรื่อง รถญี่ปุ่นสมรรถนะยุโรปอยู่แล้วด้วย รถยุโรปนะนี่ เป็นไงฮะ
อันนี้เก็บเพียงเล็กน้อย
โอ้
เดิมๆนะคะ
รอยน็อตยังอยู่ที่เดิม
เดิม
อือฮึ ครบครับ เป็นไงฮะโอ้โห
ๆสภาพ
นี่ดูฝากระโปรงหน่อยดูฝากระโปรงหน่อยครับ เม็ดอาร์คอะไรยังเรียงสวยอยู่เหมือนเดิม
อันนี้นะคะ
ครับ
ยังเดิมๆอยู่
เป็นไงเป็นไง สวย พอให้ดูแค่นี้
ปิดไว้ก่อน ให้ดูรอบคัน
<laughs> หวง
<laughs>
<laughs> นี่ ก็ ด้านหน้านะครับอย่างที่บอกครับเราเป็นคือ Mazda CX3 ตัวนี้ เป็นไฟ Full LED Projector มี Daytime Running Light แล้วนะ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่
บางคนแบบเฮ้ยตัวนี้มีหรือเปล่า
มันจะมีหรือยัง
มีแล้วมีแล้วตัวนี้มีแล้วแล้วก็
มีแล้วมีแล้วค่ะ
ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น LED แล้วด้วย
ค่ะ
นะ
ตามนี้
สวยมากแต่ด้วยความที่เป็นสีดำครับ ตัว บางรุ่นเนี่ย จะเป็นสีเงินแต่คันนี้จะเขาเรียกสีอะไรเมทัลลิกเนาะ เป็นเทาเมทัลลิก
สีเมทัลลิก
สวยสวยดุดุเลยครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราไม่ได้แถมไปเลยเราคือป้าย Admire เราไม่ให้
ก็จะเอาไว้ติดคันอื่นๆ แต่เราก็
เดี๋ยวคันอื่นเราไม่มีแปะ
<laughs> มันวิ่งไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ต้องโชว์ ที่สภาพสวยๆครับ ด้านข้างเนี่ยตัวเนี้ย กระจกมองข้างเนี่ยเป็น LED แล้ว
<laughs> ค่ะ
เป็น LED แล้วนะนี่เราตัดผ่านกล้องไปเลย พี่หนุ่ยมาช่วยกันทำงานเร็ว
ให้เลยค่ะน้องเกม ล้อแม็ก
18 นิ้ว
โอเค
18 นิ้วเป็นทูโทนสวยครับสวย คือสภาพสวยมากเลย ยางเป็นปี 2020 เท่าที่ผมดูเมื่อกี้นี้แล้วก็ดอกยางยังเนียบอยู่เลยครับ
ล้อแม็กเป็นสีทูโทน
ใช
ค่ะ
่ นี
อันนี้เมื่อกี้เราดูรอบคันไปแล้ว
่ ใช่ใช่ใช่
ขอดูภายในนิดนึงได้ไหมคะแง้มๆหน่อยเดี๋ยวไปเปิดฝั่ง
ได้ครับอ่ะ พี่ห หน่อยครับเดี๋ยวผมเปิดให้
ค่ะ
นี่ มาด้านในกันเลยดีกว่าครับด้านในด้านใน
ด้านใน
ด้านในพอรถ มาด้า CX เนี่ยมันจะมีความเป็นสปอร์ต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้านในบอกเลยว่าความตกแต่งอะไรเนี่ยเราเป็นสปอร์ตแน่นอน
ใช่แล้วก็สีก็คือสีดำ
สีดำ
ค่ะ ก็ยังสภาพอย่างที่เห็นนะคะกล้องก็จะแพนมาให้ดูว่าสภาพเนี้ยแล้วก็จอก็คือยังเรียกว่าใหม่ใหม่กริบเลยอะค่ะ
ครับ ใหม่มากใหม่มาก
ใช่ใช่ค่ะใหม่กริบเลย
ใหม่มาก พวงมาลัยฮะ
พวงมาลัย multifunction
multifunction
ใช่ค่ะ
มี cruise control ด้วย
cruise control ใช่ค่ะ
ครับ
สามก้าน
คันนี้เป็น keyless push start
ค่ะ
หน้า กุญแจอยู่ไหนเอ่ย
กุญแจอยู่ที่น้องไหม
อยู่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวเอากุญแจให้กุญแจน่าจะอยู่
<laughs> เดี
เดี๋ยวน่าจะอยู่อีกที่หนึ่ง
๋ยวผมไปเอาให้เอาพี่หนุ่ยพูดไปก่อนแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเคได้ค่ะ อันนี้นะคะก็ สภาพเบาะ ดำขีดแดงด้ายแดง ค่ะนี้ สภาพเบาะยังสวยๆเลยนะคะสภาพคนหน้าเบาะคนขับกับเบาะคนนั่งข้างแล้วก็เบาะหลังเนี่ย แทบจะไม่ได้นั่งเลยค่ะ แทบจะไม่ได้นั่งแทบจะแบบ แบบยังใหม่อยู่อันนี้พูด
อ่ะผมได้กุญแจมาแล้ว
ตามที่สภาพที่เราเห็นนะคะโอเคค่ะ ขออนุญาตสตาร์ท
คือก็วิ่งไปเอากุญแจแบบ เรียวๆแบบนี้เลยนะฮะ
ขออนุญาตสตาร์ท
อ่ะให้ดูหน่อยว่าไมล์เท่าไหร่ <laughs> ไหนๆละ
ไม่ไหมคะ
นี่
58,000อันนี้เพิ่งเช็คระยะล่าสุด
ครับ
เมื่อ ระยะเลขไมล์ที่ 54,000ก็คือใช่ค่ะ
54,000 เร็วๆนี้เอง
ใช่ค่ะเมื่อน่าจะเป็นเมื่อเดือน3เดือนมีนาล่าสุด
อ๋อ
ก็อันนี้คือเข้าสู่ล่าสุดก็คือเพิ่งวิ่งมาได้ประมาณ
ครับ
4,000 โล
ครับผม
นะคะอันนี้คือเช็คระยะอีก 10,000 โลอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็นี่มีเนวี่เมื่อกี้บอกหรือยังครับบอกหรือยัง
ยังไม่ได้บอกค่ะ
ครับผม
บอกแค่เมื่อกี้ที่คุย
ครับ
ที่บอกไปก็คือเบาะด้านหน้าเบาะคนขับแล้วก็เบาะด้านหลัง
ครับ bucket seat bucket seat
นะคะใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มีในวิ
สิ่งที่ผมชอบคันนี้อะไรรู้ไหมครับพี่หนุ่มผมชอบการตัด
ใช่ได้ที่โทนสี
สีเขาเรียกแดงอะไรอะแดง
เหมือน
มันเหมือน
ไม่ใช่แดงสดใช่ไหมคะมันไม่ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนเลือดหมูอะไรอย่างงี้นะออกน้ำตาลนิดๆแดงน้ำตาลอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ แต่มันก็เข้ากับสีมันคือดำแดงอะค่ะมันเป็นสไตล์ของ
ใช่สวยเลยครับ สวยสวย
Admire พอดีเลยนะดำแดง
แม่เรา tie-in เหรอ
ดูสีเสื้อ ดูสีเสื้อดูสีเสื้อ
เรา tie-in เหรอไม่นะ
ดูสีเสื้อก็รู้แต่จริงๆก็สวยค่ะ
ครับ
ทั้งด้านข้างด้านประตูนะคะ
ครับ
แล้วเบาะก็เป็นขีบแดง
ใช
ดำขีบแดงก็คือเข้ากับโทน
่
จริงๆแล้วสวยค่ะสภาพรถตัวจริงแล้วสวยดูจากสภาพรถแล้วก็
สวยสวยสวยครับ อันนี้เขาไม่แกะสติกเกอร์ออกเลยเนาะ
เปิดไฟ ใช่ใช่ค่ะอันนี้ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้แกะ
ใช
พลาส่ติกออก
ใครอยากเห็นรถจริงๆก็เข้ามาดูที่
เนาะ
Admire เราได้นะยินดีต้อนรับเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจอกับพี่หนุ่ยได้
มีโหมด
ขับขี่แบบสปอร์ตเพิ่มความ
นะ โอเค
สนุกในการขับขี่ไปแต่ว่าต้องขับขี่แบบระมัดระวังนะเราไม่อยากให้ทุกคนใช้ความเร็ว
ค่ะ ค่ะ โหมด ใช่ ค่ะ อันนี้ก็ น้องเกมก็นั่ง ยังสบายอยู่นะ
คือผมนั่งท้ายอ่ะผมรู้สึกว่า เอ้ยผมโอเค
อันนี้คือ CX3 เมื่อคราวที่แล้วเรา CX5 ใช่ไหมคะก็คือโอเค
ใช่ครับ
มันก็คือจะใหญ่กว่ากันอยู่แล้วแต่ก็คือ
ใช่
CX3 ก็ยังเหลือนะคะ CX3 น้องเกมก็ยังเหลือ
คือเป็น เนี่ยหัวผมไม่ชนนะ หัวไม่ชนก็คือนั่งสบายอยู่
ก็ยังนั่ง อันนี้คือด้านหน้าคือไม่ได้ปรับอะไรมานะคะคือปรับ
ใช่ใช่ใช่
เบาะเหมือนกับข้างหน้าคนขายาว
ไม่ชนไม่ชนไม่ชนอันนี้ถ้าผมนั่งสุดอะนั่งสุดหัวก็ไม่ถึงอยู่ดี
ไม่ชน โอเคก็ได้อยู่ได้อยู่นะ
ยังนั่งสบายอยู่ เดี๋ยวให้กล้องเก็บเบาะด้านหลังนิดนึงครับว่า
นี้ได้
สภาพยังคงอยู่ใน สภาพที่ดีมากๆเลยอ่ะ ไม่มีช้ำ เป็นไงฮะ และสำหรับคนที่มีลูกเล็กนะครับคันนี้มีที่ล็อกคาร์ซีทไว้ให้ด้วย
ทั้งสองเบาะไหมคะ
ใช่
อ๋อ
มาดูด้านหลังกันหน่อย มาดูด้านหลังกันหน่อยฮะ
ดูด้านหลังกันเลยค่ะ
เมื่อกี้ถ่ายคลิปรีวิว
ว่า
หาที่เปิดไม่เจอ แต่ถ่ายไปแล้วด้วยนะ
<laughs>
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคันนี้ลืมเลยครับมี กล้องถอย
มีกล้องถอย
มีกล้องถอยนะ
นะคะ
ถอยหลังไม่ต้องกลัวเลยครับสำหรับ ทุกๆคนที่ บางทีกลัวไงถอยหลังมาแล้วรถ บางทีปีนี้บางคันยังไม่มีกล้องถอยนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้
ครับ
เอามานี่จากเจ้าของเดิมที่มันคือยังไม่ได้แบบเปิดตรงนี้ด้วยซ้ำไปแล้วก็
อันนี้ยังไม่ได้ถอด นี่เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะเปิดให้ดูว่ามันไม่ได้ใช้จริงๆนี่ เห็นไหม อย่างคือยังเขายังไม่ได้คือเขาไม่ได้ถอดเลยอ่ะเขาวางของก็คือวางแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็ อย่างอะไรเครื่องมือ
ก็ยังไม่เคยได้ใช้
ครบ
ครบเครื่องมือครบ
ฮะ
ค่ะ
เยี่ยมไปเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนขออนุญาตเก็บแป๊บนึง <laughs> แล้วก็
ต้องเก็บคนเดียวด้วย
คนที่เก็บของมีสัมภาระเยอะนะครับมีของเยอะกว่านี้เบาะอ่ะเขาก็สามารถพับได้แบบ60-40เพียงกด
เบาะพับได้
ตรงนี้เนี่ยกดตรงนี้เลย กดแกลกเดียวครับแล้วก็โยกมา ได้ทั้งสองเบาะนะ
เบาะนี้ก็ด้วยนะคะเบาะนี้ก็กดจากตรงนี้นี่
ใช่
ค่ะ
แล้วเก็บของได้เยอะขึ้น เยอะมากๆเรื่องสมรรถนะเนี่ย มาสด้าครับ ต้องบอกว่า Mazda ทุกรุ่นดีกว่า เขามาสมรรถนะนี่ตอนนี้ช่วงล่างเขาดีมากๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ สังเกตไหมคะว่า2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
Mazda จะเยอะ
แล้วไปแล้ว
ของเราใช่ค่ะ Mazda จะเยอะที่เราไลฟ์ก็คือ
<laughs> ได้จะเยอะ
Mazda ขออนุญาตไปด้านหน้า
ครับ ได้
Mazda จะเข้ามา
ครับ
หลายคันแล้วก็สภาพสวยๆทั้งนั้น
ครับ
นะคะสภาพสวยแล้วก็สภาพเดิมเลขไมล์น้อย
ใช่
นะคะ
เมื่อกี้บอกไปไม่อยู่ที่
58,000
58,000
ใช่
58,000รถปี2017
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหไม่ได้เยอะนะ
ใช่
ไม่ได้เยอะเราหายากมากๆสำหรับ
ค่ะหมื่นนิดนิดหมื่นนิดนิดนะคะวิ่งต่อปี
ไมล์เท่านี้ใช่ใช่ ครับ
ก็ลองดูค่ะอันนี้เนี่ยนี่สตาร์ทรถอยู่นะคะ
สตาร์ทรถอยู่เงียบนะ
นี่สตาร์ทรถอยู่นะคะ
เงียบ ได้ยินไหมฮะ
เสียงแบบไม่ได้
ไม่พี่หนุ่ยได้ยินผมไหม
ได้ยินค่ะได้ยิน
อ๋อได้ยินใช่ไหม
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่โอเค
โอเค ครับ
โอเค
แล้ว บอกเรื่องดอกเบี้ยหน่อยครับพี่หนุ่ย
ปี 17ปี17ก็ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะคะ
นั่นไง
เครดิตดีฟรีดาวน์ได้อีก
ว่าละ โอ้โห
นะคะ
ครับ
ดอกเบี้ยก็ได้พิเศษ
ครับ
ลูกค้ามีผ่อนบ้านผ่อนรถ
อ่ะฮะ
ผ่อนบัตรเครดิตตรงเครดิตดีไม่ต้องดาวน์ฟรีดาวน์เลย
ครับ ฟรีดาว
ดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.79 48 งวดได้เลยค่ะ
2.79 เริ่มต้นที่48งวด
ใช่
ครับ
เครดิตดีฟรีดาวน์
ครับ
สไตล์สเต็ปของเรา
โอ้โหแล้วยอดอยู่แค่ 569,000 บาท
ใช่ ใช่ 500,000กลางๆไม่ได้แพงผ่อนเดือนไม่เท่าไหร่เลยนะ
ใช่สภาพนี้นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วนี่สตาร์ทรถอยู่
เลขไมล์เท่านี้ เลขไมล์เท่านี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ขับกันไป
แล้วก็
สบายสบาย
ขับได้อีกระยะยาวเพราะเข้าศูนย์ตลอดเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด
เช็คระยะตลอด
ใช่ค่ะเข้าศูนย์ตามเลขไมล์ตลอดเลย
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น้อย เช็คศูนย์ครบทุกระยะ
ใช่
หาที่ไหนได้เนี่ยที่นี่แอดมาอย่างเดียวเลยนะ
ที่แอดค่ะ
โอ้เรา tie-in ตลอด
มีรถสภาพแบบเนี้ย
ครับ
จริงๆแล้วเหมือนกับน้องเกมพูดมา
ครับ
อยู่กับเราได้ไม่นาน
อยู่ได้ไม่นาน
ใช่
ยังไม่ทันจะ
ใช่
อะไรเลยเราหายไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่ ก็
โห
ไม่กี่วันนะ
ไม่กี่วัน
อาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์ 2 วัน2
ไม่ถึงอาทิตย์
วันที่น้องเกมมาไลฟ์ก็คือพี่ขายละ
ครับใช่ใช่ ขายแล้วกลับมาไม่เจอแล้ว
ค่ะ
แล้ว เราต้องจำหน้ากันก่อนนะเราอะเดี๋ยว <laughs> จะไม่ได้เห็นหน้ากันแล้ว
<laughs> โอเคอันนี้คือสภาพสวยจริงๆขอบอก
ครับ ใช่แล้วสีดำอะ
ใช่ใช่ขอบอกว่าคันนี้สภาพสวยจริงๆใช่ค่ะเพราะแล้วเลขไมล์ด้วย
หายาก ใช่
แล้วก็อยากบอกลูกค้าว่าตามที่บอกเลยค่ะราคานี้ไม่ได้แพงไม่ได้ใช่ไม่ได้สูงไม่ได้สูงเกิน
ใช่ครับ ครับ ไม่ได้แพง ใครสนใจทำยังไงครับพี่หนุ่ย
ค่ะ สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ
ครับ
087-509-7878
ครับ
นะคะ แล้วก็ Line at Official นะคะ@ADMIRE แล้วก็ CAR ค่ะ
AdMireCar
ใช่ค่ะ
ที่ LINE แอดนะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอยากดูรายละเอียดแต่ วันนี้ที่เราให้ดูเนี่ย
อ่า
เปิดไปแล้วอาจจะไม่เจอข้อมูลเพราะว่ารถเพิ่งมา
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะรีบลงให้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูรายละเอียดไปดูรูปเพิ่มเติมได้ที่ www.admirecar.com
อ่า โอเคแล้วก็ถ้าสมมุติถ้าจะดูละเอียดจริงๆ
ครับผม
โทรมา วิดีโอคอลกัน
หาพี่หนุ่ยเลย
ได้เลยค่ะ
ครับ
ได้เลยวิดีโอคอลกันว่าจุดไหน
ว่าเอา ขอกลางวันดีกว่า บางคนโทรหากลางคืนเพราะเราบอกว่าโทรหาได้เลย
โทรหาคุยก่อน
ถ้าสอบถามได้ตลอดนะครับแต่ถ้าว่าจะดูไลฟ์เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนัดค่ะ ได้ค่ะ ได้
ให้วิดีโอคอลหากันเนี่ยไปกลางวันดีกว่า
โอเค ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแบบเฮ้ยโทรมา 4-5 ทุ่มแล้วไปดูพาไปดูไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ค่ะพี่
เราอยากให้เห็นเพราะว่า
<laughs> ขอเวลา
เราอยากให้เห็นชัดๆเจนจริงๆ
โอเค ได้ค่ะ
แล้วก็จะให้ดูมุมไหนซอกไหน
อืม
แล้วบางคนบอกว่าเอ้ยปี2017เนี่ย ไม่มีเราการันตีเลยไม่มีชนหนัก ไม่มีเลยใช่
รับรองค่ะ รับรองค่ะ
เพราะรถที่นี่เราผ่านการตรวจสภาพจาก Good Inspection
ใช่ค่ะ
ก่อนเข้าทุกคันนะครับ
เขาก็จะมีใบเซอร์ให้ลูกค้า
ใช่ เพราะว่า Good Inspection เนี่ยได้รับมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องความซื่อตรงเนี่ยเขา
จะได้ ดู ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แม่นยำแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ฝากไว้เนาะ
ใช่ครับ
คันนี้
อีกทีครับพี่หนุ่ยราคา
569,000 ประหยัดจากป้ายแดง เกือบ 50
เกือบ 50% เป็น Mazda CX3
ตามนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
2.0 S ปี 2017 นะคันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ตามนี้เลยค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ตามนี้เลย
เครดิตดีฟรีดาวน์ ใช่แล้ว สีดำ
ค่ะ
หล่อๆสปอร์ตสปอร์ตดุดุ
เลขหมาย58,000นะคะ เข้าเช็คระยะที่ 54,000แล้วก็เลขหมายที่อยู่กับเราคือ 58,000คือเพิ่งผ่านการเข้าศูนย์มา
แม่ ครับผม อ่าฮะ
4,000 โล
ใช่
นะคะ
แล้วครั้งหน้าเนี่ย คือตอนนี้เหลืออีก2คัน ที่มาพร้อมกันวันนี้ เหลืออีก2คัน ครั้งหน้า
ก็เป็นรถ ที่ลูกค้าตามหาเช่นเดิม
ใช่
ลูกค้าตามหาเช่นเดิม
บอกไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันให้ติดตามกันหน่อยว่าเพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะก็มาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
หามาให้แล้ว
อาจ อาจจะวันนี้พรุ่งนี้หรือมันก็ต้องมีแบบว่าให้คุณลูกค้าได้ติดตามกันนะคะ
<laughs> ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก <laughs> ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกทุกๆคนว่าอยากให้ฝากกดติดตามกันไว้หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook Admire หรือว่า YouTube Admire เรามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
TikTok ด้วยนะ
อ๋อใช่
มี TikTok ด้วยนะ
AdmireCar ค่ะ
ครับผมก็
เข้าไปดูใน TikTok ได้เลย
ฝากไว้ด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็
ค่ะ
ฝากไว้เท่านี้กับ Mazda CX3 2.0 S ปี 2017 ราคาอีกที่
569,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วพบกันครั้งหน้าครับถ้านึกถึงรถใช้แล้วเหนือมาตรฐานต้องที่ Admire เท่านั้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ